ดูกีฬาดีๆกับ DeeTV สวัสดีค่ะ ต้อนรับแฟนกีฬาที่กำลังส่งใจเชียร์นักวอลเลย์บอลสาวไทยในการแข่งขันวอลเลย์บอล V league ฤดูกาลปี สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศญี่ปุ่นอยู่ในขณะนี้นะคะ ในวิดีโอนี้เราจะไปดูสรุปคะแนนหลังจบการแข่งขันเกมล่าสุดวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันค่ะ ก่อนไปรับชมข่าวสารค่ะ ฝากคุณผู้ชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ DeeTV ด้วยนะคะ สำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลอาชีพดิวิชั่นหนึ่งที่ประเทศญี่ปุ่นก็กำลังเข้มข้นโดยหลังจากจบการแข่งขันวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้ตารางคะแนนเปลี่ยนและเปลี่ยนผู้นำจ่าฝูงไปด้วย เราไปดูข้อมูล ห้า สโมสรแรกที่มีคะแนนนำล่าสุดกันค่ะจ่าฝูงในตอนนี้ค่ะ ได้แก่สโมสรโทเรแอโร่แข่ง ยี่สิบเก้า นัด ชนะ ยี่สิบสาม แพ้ หก มีคะแนนรวม เจ็ดสิบ คะแนน อันดับ สอง ค่ะ สโมสร เจ ที มาเวรัส ต้นสังกัดของทัดดาวนึกแจ้ง รั้งตำแหน่งอันดับ สอง แบบหายใจรดต้นคอ คะแนนรวมต่างกันเพียง สอง คะแนนเท่านั้น จากผลงานแข่ง ยี่สิบแปด นัด ชนะ ยี่สิบสาม แพ้ ห้า รวมมี หกสิบแปด คะแนน และยังมีโอกาสสูงที่จะกลับขึ้นมาแซงได้ด้วยค่ะ เนื่องจากแข่งน้อยกว่าโทเรแอโร่หนึ่งนัด และวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมค่ะ จะลงสนามพบกับสโมสรฮิเมจิ ทีมอันดับที่ สิบเอ็ด ของตาราง อันดับ สาม ค่ะ สโมสร เอ็น อี ซี Red Rocket แข่ง สามสิบ นัด ชนะ ยี่สิบสอง แพ้ แปด มีคะแนนรวม หกสิบเจ็ด คะแนน อันดับ สี่ ค่ะ สโมสรฮิซามิสึสปริง แข่ง ยี่สิบเจ็ด นัด ชนะ สิบเก้า แพ้ แปด รวมมี ห้าสิบเก้า คะแนนอันดับที่ ห้า ค่ะ สโมสรเดนโซแอรีบี ต้นสังกัดของจรัสพรบรรดาศักดิ์ ทำผลงานแข่ง สามสิบ นัด ชนะ สิบเจ็ด แพ้ สิบสาม รวมคะแนนสะสม สี่สิบเจ็ด คะแนน โดยนัดต่อไปค่ะ จะลงสนามวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกับสโมสรโอกายามะซีเกิล ทีมอันดับที่ เก้า ของตาราง ส่วนทีม โตโยต้าออโต้บอดี้ควินซี สังกัดปัจจุบันของหัตถยาบำรุงสุข แข่ง สามสิบสอง นัด ชนะ เก้า แพ้ ยี่สิบสาม รวมมีคะแนนสะสมอยู่ ยี่สิบเจ็ด คะแนน อยู่ในอันดับ สิบ ของตาราง และในเกมนัดล่าสุดค่ะ ที่ลงสนามพบกับสโมสร พี เอฟ ยู Blue Cat เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา หัตถยาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ ช่วยให้จบเกมการแข่งขัน พาทีมเป็นฝ่ายเอาชนะไป สามต่อสอง เซต ด้วยคะแนน สิบเก้าต่อยี่สิบห้า สิบแปดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบแปด และ สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า และหัตถยาค่ะก็ได้รับตำแหน่ง เอ็ม วี พี ประจำการแข่งขันนัดนี้ด้วยนะคะ ส่วนเกมในนัดถัดไปของทีมค่ะจะลงสนามพบกับสโมสรอาเงโอเมดิก โดยมีนัดลงแข่งขันกันในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ และอีกหนึ่งสโมสรค่ะ สโมสรคุโรเบะ ซึ่งมีพิมพิชญา ก๊กรัมย์ ร่วมสโมสรในฤดูกาลนี้ แข่งมาแล้ว ยี่สิบแปด นัด ชนะ สาม แพ้ ยี่สิบห้า มีคะแนนสะสมอยู่ เจ็ด คะแนน อยู่ในอันดับที่ สิบสอง ท้ายตารางนะคะ นัดต่อไปนั้นจะลงสนามอีกครั้ง วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบกับสโมสรฮิตาชิริวาเร ทีมอันดับ เจ็ด ของตาราง และทั้งหมดก็เป็นสรุปคะแนนล่าสุดพร้อมผลงานของนักวอลเลย์บอลหญิงไทยในวอลเลย์บอลดิวิชั่นหนึ่งประเทศญี่ปุ่น แฟนๆวอลเลย์บอลไทยก็อย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์ให้นักกีฬาไทยในลีกญี่ปุ่น เก็บเกี่ยวประสบการณ์และทำผลงานให้แต่ละทีมอย่างเต็มที่ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า DeeTV สวัสดีค่ะ